หม่องนี่กะดัง หม่องนี่กะดัง อย่ามาหม่องนี่ดู ย่าหม่องนี่กะดัง ยังมีชีวิตอยู่ ยังบ่ตาย
สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีจ้าคนไข้อู้มารยาทงามตัวละเนาะ
จ้า
เชิญนั่งจ้า
คุณค่ะ
มาหาหมอมื้อนี้เป็นหยังน้อคนไข้ เป็นไข้บ่จ้า
อืม ไข้ก็บ่ได้เป็นเด้อจ้ะ
มีอาการเจ็บคอบ่นี่
คอก็บ่ได้เจ็บจ้ะ
คือไอ
มารับยาคุมจากคุณหมอ
อ๋อ มารับยาคุม
จ้า
ชื่อหยังเนาะจ้า
นางสาวสายฝนจ้ะ
เคยมาหาหมออยู่บ่
เคยมาจ้า
สายฝนนามสกุลหยังจ้ะ
กองทิพย์
โอ้ ฟังมึงซื้อนามสกุลแล้วไปตามมาเร่งถามหาเนาะ
อุ๊ย <laughs>
สายฝนกองทิพย์ เอ้า สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมารับยาคุมบ่แม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ มันเบิดเหรอคุณหมอ
คือเบิดเร็วแท้ ไปกินแบบใด
ก็คุณหมอบอกให้อีฉันกินเทื่อละเม็ดแหมจ้ะ ก็กินตามหมอสั่งเลยเด้อจ้ะ
เทื่อละเม็ด
แม่นจ้ะ
เทื่อละเม็ด คนไข้กินแบบใด
มื้อที่มารับยาคุมจากคุณหมอไปน่ะ ตกบ่ายมา ผัวอีฉันกะสะกิด กะเทื่อหนึ่ง กะกินเม็ดหนึ่ง ตกแลงมา กินข้าวอาบน้ำแล้ว ผัวอีฉันกะสะกิดอีก กะกินอีกเม็ดหนึ่ง
เฮ้ย
ตกเดึกมาอีก ผัวอีฉันกะสะกิดอีก ปะเฒ่า เทื่อหนึ่ง กะอีกเม็ดหนึ่ง ยังบ่พอเด้คุณหมอ
ยังมีอีกบ่เดี๋ยวนี้
จ้า ขอนสิแจ้ง ผัวอีฉันก็บอกว่า ล้างหน้าไก่ปะเฒ่าก็อีกเทื่อหนึ่ง ก็อีกเม็ดหนึ่งจ้าคุณหมอ
ฮะ หนึ่งมื้อ4 เม็ด
แม่นจ้ะ 7 4 28 ครบพอดีจ้ะ
โอ้ย คนไข้ ยาคุมน่ะเขาบ่ได้ให้กินแบบนั้น ยาคุมน่ะเขาบ่ได้ให้กินแบบนั้นเด้ ยาคุมแผงหนึ่งกินได้เป็นเดือน อันที่หมอบอกว่ากินเทื่อละเม็ดก็คือกินวันละเม็ดวันละเม็ด หนึ่งแผง มี30เม็ดกินตามลูกศรที่อยู่ด้านหลัง ครบ30วันเป็น1เดือน
โอ้ย อันพอดีว่าผัวให้ฉันมากินวีวันเฮิร์บนะจ๊ะ
ฮะ วีวันเฮิบ
จ้ะ ถ้าฉันมารอบนี้ก็ขออีกนะจ๊ะจักแผงหนึ่ง
กินหลายไปนั่นมดลูกมันก็แห้งตัวเนาะ
<laughs> ถ้าฉัน โอ้ยดิฉันขอตัวกลับก่อนเด้อจ้ะคุณหมอ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากอายหมอได้เนาะ โอ้ยไปก่อนนะคะคุณหมอ
เขินหลายตามกระจกซะเนาะ
โอ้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  โอ้ย ค่ะคุณหมอค่ะ
เทื่อละเม็ดบัดนี้แหมผัวเราก็มันโพด